โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Caster C นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Nutto_OMG นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ใน Map World in a Jar นะครับ เป็น ขวดแก้วนะครับเหมือนของ Realm of Tale Minecraft ของลุงพีนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย ตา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 
ไปค้ามาทำต้นไม้มาใช่ไหมเนี่ย
ตา ตาตาตา
อ๋อไปโดมาจากบ้าน
ผมใช้ Texture Pack Dragon Dance นะครับ
เดี๋ยวผมไปหา clay ก่อนพอพูดถึงไอเนี่ยเราต้องใช้หิน
โอเค แต่ผม ขอเปลี่ยนเป็นจอห์นสมิธ
We need a clay. เฮ้ย
ไม่เอาผมใช้ธรรมดาแล้วกัน
คุณบี
ชีวิตฉันมันธรรมดา ตืดตืดตืด I'm too lazy so here you go มันคืออะไร
เฮ้ย
World in Jar by
คุณเจอ
GT with some source คือแมวอะไร
สวัสดีแกน้อย เฮ้ยขังแกะแล้วแหละ
ช่างมัน โอเค
ผมตรงไหนมี clay บ้าง
อันดับแรก
จำไม่ผิดว่าตรงนู้น
I believe I can fly ตัดไม้กันนะ
มี นะ
จ๊ะ
Don't eat this. อ๋อ
Ashman Getting Wood
เราเลี้ยงแกะไว้แล้วแกะมันชอบกินอะไรเนี่ย
ตัดไม้ตัดไม้
เลือด
โอเค ตัดไม้ สุดแล้ว ออกออก โอเค มีอะไรแล้วตอนนี้เราเก็บกวาดให้หมดก่อน
Where is the แกะ
ปึ๊บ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 
แกะ อ้าวแกะ ชอบวีดเลย
Butterfly and shuffling ตึ๊ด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 
เอาแล้วตรงนี้ก็มีไม่มีประตูเหรอ
ตัดไม้ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ Butterfuck and shuffling ตึ๊ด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 
อ้าวไว้วัวเหรอ
ตึ๊ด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 
โอ้
What the fuck said นี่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 
เฮ้ย
โอ้ย spacebar กูจะพังมัน
เฮ้ยผิด
โอเค ตอนนี้เรามีไม้ค่อนข้างประหยัดนะครับ
โอเคแกะ
เราต้องประหยัดไม้ไว้
Come here, dude. Yeah. Check this thing.
โอเค ต้องประหยัดไม้นะครับ
Yeah. Come here. Come here. Come here, dude.
ในโหมดนี้นะครับ เราต้องขยายอาณาเขตจากขวดแก้วนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
Right away.
โดยเราต้อง
Show me.
ห้ามหล่นไปข้างล่างนะครับ เพราะว่า
Okay, you can eat.
คุณได้ fail out the world แน่นอน แล้วก็ ใช้ game mode ไม่ได้ด้วย
ต้องรีบเล่นก่อนที่วัวจะมีเพศนะ
สวยแล้ว What the fuck said
เออใช่
โอเค อันดับแรกทำโต๊ะคราฟก่อนแล้วกัน
ไม่งั้นแย่ โอเค
เดี๋ยววัวมันตกมา
อ้าวถ้าวัวมีเพศแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเกิด
โอเคครับ
แบบเพศเดียวกันเนี่ยมันก็จะผสมพันธุ์กันไม่ได้
ครับของแป๊บนึง
ไม้ป่าเดียวกัน
ไม้มาไม้มา
ปึ๊บ โอเค
วัวจ๋าสองวัวเลย
ใช่แล้วไม่จริงๆเราไม่ต้องทำไอ้นี่ก็ได้นะเรื่อง shovel เนี่ย โอเค time to mine
นะ
กล่องอันนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำแล้วเพราะเรามี
ไอ้ฟัง
Ender Chest แล้ว
แต่ฟังไปทำอะไร
ต้องการเมล็ดครับ
อ๋อ
ต้องการเมล็ดครับผมขอเมล็ดหน่อยขอสักสองสามอัน
โอเคครับ โอเคต้องการหิน obsidian เพื่อจะทำโอ้โหหินโอ้
สองสามอันก็ยังดี
my god เราต้องไปนรกไว้
โอเคอีกอันหนึ่ง ขออันเดียวโอเคพอละพอใจละ
มาเถอะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือมาคุณมีขึ้นมาหรือเปล่า
โอเค
เดี๋ยวผมจะพา
เอาเหมืองตรงนี้ละ กัน
Go to hell.
มันใกล้มือดิ นี่แหละ
Right on, sir.
Let's go
Certainly. เราก็มาโอ้ทันเลย
โอเค
แต่ผมยังหนุ่มอยู่ครับผมฟังตอน
ผมจะขุดเลาะไปเรื่อยๆนะ
เนี่ยรู้ไหน
อยู่ด้านล่างนะกำลังจัดการชีวิตแกน้อย
โอเค
รู้สึกว่าใครกำลังลากไม้เดี๋ยวผมไปช่วย
โอ้ what the fuck said
คิงต้องก่อน เร็วๆมาช่วยหน่อยเร็วมาช่วยคนละไม้คนละมือเร็ว เฮ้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 
ไป ไป
I'm over here.
ไป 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 ไป
คุณไปล่อมาจากไหน
ไป
ไกลอ่ะฝั่งนู้นอ่ะแหลมนู่นเลยอ่ะ
ไอ้
แหลม
อันนี้
แหลมโพ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมดูลุงพีอ่ะที
อ๋ออย่าบังเลยเปิดประตูให้ด้วยอยู่นี่ฝั่ง่นี้ เอ้ย
แถวๆใต้ขวดแก้วขวดเนี้ยมันจะมี รู้สึกว่าอะไรนะ spawner ของอู้อู้อู้ลาวาโอ้โห I will to die no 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 the supply is too hot โอเค โอเค เก็บหินก่อน โอเค หายไปแล้วโอ้ตรงนู้นจะใหม่ๆ เอ๊ ถ้าผมปรับไอ้นี่เป็นออนจะแหลกไหมเนี่ย โอ้โห บอกไว้ชัดว่าไม่แหลก เพราะว่า world มันลอยฟ้าครับถ้าผมเล่น world ธรรมดานี่ มี very very suffering สุดยังโอเคสุดลาวาละ โอ้กระตุกมากเลย สักครู่ครับ เราใช้เหลือ50พอ maximum เลย minimum ก็พอแล้ว ปรับไป ปึ๊บปึ๊บปรับเป็นฟ้า วิธีก็เหมือนเดิมปกติทั่วไป โอเคไป ไป ขุดให้หมด ถ้าจะขุดเลาะตามกระจกไปนะครับ ลาวา น่าไม่ใช่เหรอ โอ้เสียตกมากเลย ทาน อันเดียวอย่าให้เลย ก็ดีดีกว่าไม่มีใช้ โอเคคุณต่อตามกระจกไป หมดละ โอเคหมดพอดี ไม่รู้ครับเสียงมันหายไปไหน ใครรู้วิธีแก้เสียงหายก็ บอกเลยนะครับ เอ๊ะทำไมมันยังไม่ตกสักที เอาก้านไม้ออกมา ทำที่ขุด โอเค getting an upgrade ผมตั้งไว้ว่าผมจะจบ ซีรีส์นี้ด้วยการเก็บ achievement ครบ แล้วก็ ไป DN ครับ โอเค สักครู่ครับ What the fuck and shuffling โอ้ย ไอ้แค่คนธรรมดาทำไมต้องมาเข้า ไลน์ด้วย โอเค อัปเกรดแล้วขุดเร็วขึ้น ไปเลย ไปเลย เสือลูกพ่อ ไปไป ฉันคือสตีฟ โอ้ยอย่าทุบกระจกพังครับ ไม่ดีไม่ดี โอเค ไปเร็ว ลูกพ่อ อย่าตุ้งติ้ง ไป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  โอ้ no โอ้มอง บนบนด้วยครับเผื่อมี เขาเรียกว่าไดมอนด์ แต่ว่าสมมุติถ้าเราเก็บ diamond ก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้ achievement นะครับ เพราะว่า เรายังไปไม่ถึงเนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องเก็บตามเส้นไปอย่างงี้นะครับแต่สมมุติว่าเราทำบันไดเราก็จะไม่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สมมติเราไปย่างปลาอย่างเงี้ย โดยที่ เฮ้ย มันต้องผ่านเตาก่อนอยู่แล้ว อ๋อ ต้องได้ เหล็กก่อน พอมาขุด diamond แล้วถึงจะได้ achievement โอเค อ๋อ โอเค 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 เข้าใจแล้ว ไปเลย โอ้ ตรงนี้ โอ้ ไม่ดีละ เดี๋ยว น้ำก็ไหลสิ เดี๋ยวผมตรงนี้แป๊บหนึ่ง วางนี่ ก็วางข้างบน ตรงนี้ก็วาง โอเค โอเค ไปชั้น2กันเลย Butterfly and shuffling โอเค ตอนนี้ก็มาเจอสปอนแล้วครับ โอเคไปกันต่อเลย โอ้โห กระตุกกระตุก ผมขอปรับเป็นปกติแล้วกัน ปิดไปเลย ปิดไป ปิดไป ปิดไปหมด พักแค่นี้จะพอ โอเค ไป เจอสปอนแล้ว ขุดรอบๆสปอนเลยดีกว่า ท่านจะเอาของข้างใน เพราะในสปอนต้องมีของแน่นอน ไป ไป โอเค ไป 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 โอเค หมดละ ไป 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 ไปเลย ไป ไป อย่า รอช้าอีกเลย โอ้ อาทิตย์ โอ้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 อันตราย อันตรายจริงๆ สงสัยเราต้องทำเครื่องปั๊มหินแล้ว โอเค ครับของ ทำ pickaxe โอเค pickaxe สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ spawner นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอเหล็กเยอะเลย ผมต้องทำการขุด โอเค ขุด spawner รอบๆก่อน ขุดรอบๆ spawner โอเค จากนั้นก็ขุดเหล็ก ขุดเหล็กไปเลย ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก ขุดเหล็กครับ ขุดเหล็ก โอ้โอ้เอาหินออกก่อนเกะกะ โอเค ขุดให้หมด มีอะไรเอาให้หมด ต้องขี้งกครับ เราถึงจะรวยได้ ไม่ใช่รวยแต่เขือนะครับ ห้ามผวนนะ ห้ามผวน โอเค ไป ขุดให้หมด โอ๊ย ไปขุดตรงนี้ทำไมเนี่ย เอาเถอะ ขุดแล้วก็ขุดไปเลย โอเค ตรงผมจำได้ว่าตรงนั้นมีเหล็กอีกอยู่อีกกองหนึ่ง นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะ ตอนนี้ผมมีเหล็กประมาณ น่าจะเกือบ20ก้อนแล้ว ถ้าผมเก็บหมดนี้นะ จะเป็น20กว่าก้อนแล้ว ประมาณ22 23ได้นะครับ เรามาดูกันว่าเป็นเท่าไหร่ ตั้งไว้ที่23ไปดู 24 แม่เจ้า เรามาทักทายแมงมุมกันหน่อยไหม ผมว่ายังดีกว่า แล้วมันขึ้นทางไหนเนี่ย โหเสียงทำร้อนหลอน นี้แหละจำได้ ผมไม่เคยทำอะไรพลาด ผมขอตัดไปที่ผมมาตีแมงมุมมันแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมก็ไปทำดาบมาแล้วนี่ดาบหิน โอเคเรามาลุยแมงมุมกันเลย โอ้เยอะน่าดู แมงมุมจะออกไม่ได้ครับเพราะตัวมันต้องออกสองช่อง โอเคตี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  ตีตีตาย ตีตายตีตีตีตายโอ้เจ็บเจ็บผมลืมทำทอช ก่อน วางผิด โอเค ปัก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 ตรงไหนก็ได้ปักก่อน นี่ไงลงไปก่อนลงไปก่อนสิได้ไหม ฉันขอเวลาก่อนได้ไหม Happy birthday to you ปักเร็วโอเคปัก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  นี่คือการ stop spawn ครับ อู้ของเยอะ โอเคเก็บหมดมีอะไรเก็บไปหมดโดยหมด โอเค ไปอย่างนี้ก่อน โอเคขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นขึ้น ไปเลย ถ้าได้ยินเสียงไมค์ช็อตหรือว่าเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วย ถึงว่าแม้จะเสียงพัดลมก็ตาม โอเคตอนนี้ผมเผาเหล็กอยู่เก็บเหล็กเลยละกัน ตาชิเมนแล้ว ของเยอะเก็บก่อน เกรงใจเดี๋ยวหาย ออกมาใช้อย่างละครึ่งก็พอแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาให้ดูครั้งนี้ก่อนละกัน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย